แม่จะกินก้นตั้งหลังของผมพอ
ครับสวัสดีครับผมกายไทยเอเวอเรสต์นะครับศูนย์อำเภอแม่จันนะครับ นี่เฮาอยู่สวนแม่โมะนะครับ บ้านห้วยทรายขาวอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ต้นนี้ครับเป็นต้นไต่นึ่งนะครับ แม่พัก กี่ปีละสองปีแล้วล่ะนี่เหมือนแล้วเนาะ ครับ นี่รอบแรกผมมีน้ำยางนะครับ ครับผมมีน้ำยางเลย อันนี้มีน้ำยาง ครับไหลคืนมาแล้วครับหายแล้วนะครับต้นนี้นะครับซีมีดนะแม่ ครับนี่ซีมีดนะครับนี่นะครับ
มันจะออกน้อยเนี่ยเดี๋ยวผม
ซีมีดนะครับหายแล้วนะครับต้นนี้ นี่ถ้าพอปุ๋ยเขา ครับ ต้นนั้นกับออกกันเนาะ ครับต้นนี้ออกแล้วนะครับ ดู การไหลของน้ำยางครับ
สองเจ้าอย่าไปลงบุญ
ครับ สองเจ้าแม่ ไม่พอต้นนี้แม่ พอต้นนี้นะครับ
พอทำไมมันออกแล้ว
ดูเลย ครับต้นนี้ก็รักษา
เป็นขนาดกระต้นนั่นน่ะเป็นห่วงก็ขนาดกะ
นี่ <laughs> อันนี้ก็หายแล้วนะครับ สามรอบเนาะแม่เนาะนี่เนาะ
แม่นะแก
รักษาครับสามครั้งนะครับ นี่ครับ รักษาสามครั้ง
นี่ก็ตีหนีบนะ
ซีมีดครับกรีดเท่าไหร่ หม้อก็กรีดหม้อก็ไหม
หน้ามันก็หนีมาแล้ว
นิ่มขึ้นครับ หม้อละเก้าเนาะ เนาะฟังเสียงแล้ว ครับดูนะครับ นี่ต้นตายนึ่งเหมือนกันรอบแรกผมมีน้ำยางนะครับนี่ก็รักษาหายละ ต้นที่สองนะครับดู
ต้นนี้ก็
ครับ ครับนี่ก็หายละนะครับ ต้นนี้ก็ต้น ครับต้นที่สาม
ออกแล้วเนี่ย
ครับมาดูต้นที่สามนะครับ ดูต้นที่สามที่เขารักษาไป ครับต้นนี้ก็สามรอบนะครับโอ้ไหลมาละ
ก็มาตวงหน้าหน้าไปกี้
ครับ โอ้ได้ได้แล้วครับนี่นะ
ต้องกีตึงวันเนาะ
ครับกรีดเลยกรีดได้แล้วครับนี่
ทำปีหัวรีแล้วก็ไปเอาก็มา
ปกติได้เลย ครับ ต้นที่สี่ครับมาดู
ออกตรงนี้
ต้นที่สี่ก็ออกแล้วนะครับ เนี่ยก๊อกมาตวงได้แล้วแม่นี่นะ ครับหายแล้วนะครับ นี่เป็นแถวแล้วนะครับนี่สายนึ่งนะครับที่ได้ทำการรักษาไป ต้นที่ห้าครับต้นที่ห้าก็ออกแล้วนะครับ ครับ โอ้กรีดกรีดปกติได้เลยแถวนี้ทั้งแถวนะแม่
แถวนี้ทั้งแถวอ่ะ
โอ้โห
โอ้คนเรียกก็มา
เอาเอาเอาก๊อกมา <laughs> ครับดูไหลแล้วครับหายแล้วนะครับสวนเมโมนะครับ บ้านห้วยทรายขาวนะครับ ดูครับไหลครับโอ้ หน้าแล้วครับดูการไหล ครับนี่เขาก็ได้ทำการรักษาไปสามรอบนะครับ ดูแต่ละต้นครับต้นตายนึ่งนะ ครับ ดูไหล สี่มีดนะครับนี่ นี่ก็สี่มีดแล้วแม่
ที่นี่
สี่มีดนะครับ
ที่นี่กันโมกระสุนเนี่ย
เป็นก๊อกนะครับต้นไต่นึ่งนะครับนี่ ครับผมครับ